นินทร์ อภิชาตมวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่
อภิชาติมวยไทยครับอยู่สระแก้วครับ
จังหวัด สระแก้วเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ยอดจิตติก็หลายน้องๆในค่ายครับ
ก็เพื่อนในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ169 70ครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
63 64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแก่นนคร เคยเจอกันยัง
ครับ ยังครับ
ไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่ครับไม่เคยเห็นเลยครับ
เหรอไม่ได้ดูเลยแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไม่ครับ ก็รอดูบนเวทีครับ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยอ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นเจอใคร
เจอจำปาทองครับซอตุมานีชนะคะแนนครับ
เป็นไงบ้าง ชนะเข้ามาแล้วก็หยุดยาวเลย
ครับผม
ทั้งหมดกี่เดือน
ประมาณ3 เดือน2-3 เดือน
แต่ก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ
ก็อยู่ที่บ้านที่ค่ายใช่ป่ะ
ครับผม
เราก็ซ้อมปกติเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไง
เต็มร้อยครับ
เรียบร้อย 100% ไม่มีบาดเจ็บ แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยถึงยังได้ถึงร้อยไหม
ไม่ได้นับเลย เกือบถึงอยู่ครับ
ทั้งกรุงเทพทั้งภูธรเนาะ
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ชาวโคราชเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ